อันนี้คือห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่วัดถ้ำผาแด่น ห้องน้ำจุดแรกนะคะ จุดแรกนั้นจะอยู่จาก ตรงนี้นะคะ ที่เรา เห็นนั้นคือขึ้นรถมาแล้วจะอยู่ทางขวามือนะคะ ก่อนจะขึ้นไปข้างบน ซึ่งจะมีห้องน้ำหญิงนะคะ แล้วก็ห้องน้ำชายอยู่ข้างๆกันเลยนะคะ ก่อนเข้าห้องน้ำมีเจลแอลกอฮอล์นะคะ เจลแอลกอฮอล์ให้ล้างมือ แล้วก็พรมเช็ดเท้าตรงนี้นะคะ พรมเช็ดเท้าตรงนี้จะ แช่น้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็ลงแอลกอฮอล์ไว้นะคะ สายบุญหรือนักท่องเที่ยวที่มาเข้าห้องน้ำสามารถเช็ดเท้าเพื่อฆ่าเชื้อก่อนเข้าได้เลยนะคะ จะเห็นได้ว่าห้องน้ำนั้นทำความสะอาดทุกชั่วโมงนะคะ เจ้าหน้าที่จะทำความสะอาดลงน้ำยาฆ่าเชื้อทุกชั่วโมง ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในนะคะ อันนี้ตัวอย่างห้องน้ำหญิงนะคะ ข้างหน้าจะมีร้านขายของ วิว วิวห้องน้ำ วิวห้องน้ำก็สวยใช่เล่นนะเนี่ย ห้ามสูบบุหรี่ในห้องน้ำ อ่างล้างมือมีสบู่ล้างมือนะคะ มีสบู่ล้างมือให้ โอเค นี่นะคะ เจ้าหน้าที่กำลังลงน้ำยาฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อแล้วก็แอลกอฮอล์ เพื่อที่จะให้ สายบุญและนักท่องเที่ยวที่มาเข้าห้องน้ำได้เช็ดเท้า ทำความสะอาดรองเท้าก่อนเข้านะคะ เพราะว่าตอนนี้เราสามารถให้ใส่รองเท้าเข้าไปได้ แต่ว่าต้องเช็ดเท้าฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เช็ดเท้าฆ่าเชื้อเสร็จเราก็สามารถใส่รองเท้าเข้าไปได้เลย